บัดนี้เป็นครั้งที่44ตรงกับวันที่23ธันวาคม2568ข้าพเจ้าในพระธานใาจกิจวิวัฒนัธนกูลขอเพ่งวาจาสาธยายพุทธมนต์ถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบ,บูชาและเป็นอาจาริบูชาแด่องค์พระความปฏิเทพระเจา้าองค์หลวงปู่สมเด็จลุนหลวงปู่บุญเดชหลวงปู่ศิลาตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณีขอเทศเทราเจา้าทั้งหลายโปรดจงมาอนุโมทนาในการสวดสาธยายของข้าพเจ้านี้ ขออนุภาพคุณพระรัตนตาลครูบาอาจารย์และเทพเทวดาทั้งหลายโปร,รดจงบันดาลให้จิตของข้าพเจ้าเป็นสมาธิอันควรแก่าการสวดสาธยา,ายมนต่อไปบทสวดชุมนุมเทวดาสมันตาจักวาเลสุอัตราคันฉัตุเทวตาสัทมังมุนิราชสะสุนันตุสักโมคะทงสเคกาเมจรูเปคิริสิะราตเตจันตลิเควิมานีทีเปรัตเถชัาเมตรุวะนคะหเนเคหวัตถุมหิเคเต ภูมิมาจยันตุเทวชละทละวิสเมยยขันทพนาคติทันตาสันติเคยังมุริวะวระวจันังสาทวมีสุนันตุธรรมสวรนาคารโอยามาทันตาธรรมสวรนาคารโอยามาทันตาธรรมสวรนาคารโอยามาทันตาหนโมตัสสะภะคะวะโตอรหันโตสัมมาสัมพุทธัสสะหนโมตัสสะภะคะวะโตอรหันโตสัมมาสัมพุทธัสสะหนโมตัสสะภะคะวะโตอรหันโตสัมมาสัมพุทธัสสะบทบทสวดสัจจะกิริยาคาถานณทิเมสระังอันยัง พุทโธมีสรณะนังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะโสทิมีหุนตุสัพพทานัตถิมีสรณะนังอันยังธทมโมมีสรณะนังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะโสทิมีหุนตุสัพพทานัตถิมีสรณะนังอันยังสังโฆมีสรณะนังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะโสทิมีหุนตุสัพพทา บทสวดมหาการุณิโกนาโถติอาธิกาคาถามหาการุณิโกนาโถอัถายะสัพพานินังปุเรตวะปรมีสัพพาปโตสัมโพธิมุตตะมังเอเตนะสัจวัชเชนะมาหุนตุสัพพุปะฏวะมหาการุณิโกนาโถหิตายะสัพพานินังปุเรตวะปรมีสัพพาปโตสัมโพธิมุตตะมังเอเตนะสัจวัชเชนะมาหุนตุสัพพุปะฏวะมหาการุณิโกนาโถ สุขายะสภะปานินังปูเรตวะปารมีสภะปโตสัมโพธิมุตตะมังเอเตนะสัจวะเชนะมาโหตุสพูปะตวาบทหู บทสวดมหาสมัยสูตรเอวัมเมสุตังเอกังสมัยยังพระกวาสดเกสุวิหารติกตีปปละว,วัตถุสมิงมหาวัน,นีมาตาพิขุดสังเคนะสติงปัญจมัติหิภิขุดสติหิสเปเหวะอารานติหิทัศนิจโลก,กทาตุหิเทวตาเยปุยเยนะสนิปติตาโหติพระวันตังทัศนายะพิขุดสังขจัอัตโขจตุนังสุดทาวาสกายการกาัง เทวานังเอตะท่โหสิอายังโขพระควัตสเกสุวิหารติกปิเลวัตุสมินมหาวเนมาหตาพิขุสังเคณัสติมปัจมาติเหหิพิคุสเตหิสเพเหววะอรันเตหิทัสหิจะลกกาธาตุหิเทวตาเยปุเยณะสันนิปติตาโหติพระครันตังทัศนายะพิขุสังคันจะยันนุณะมะยัมปิเยนะพระขวัตเตนุปสังกามเอียมะอุปสังกามิตวะ พระคาวโตสันติเกปัจเจกคาทาพาเสยามติอัตโขตาเทวตาเสยยะถาปิกนามะพระวะปุริโสสัมมติตังวาพาหังภาษาระยะภาษาริตังวาพาหังสมมิเชยยะเอวะเมวะสุทาวาเสสุเทเวสุอันตรหิตาพักวโตปุระโตปตุระหังสุอัตโขตาเทวตาพะควันตังอภิวาเทตวะเอกมันตังอัถังสุเอกมันตังทิตาโขเอกาเทวตาพักวโตสันติเกอิมังคาฉังอภาสิมหาสัมโยปวนัตสมิงเทวกายะสมาคตาอาคาตตัมหะ อิมังธรรมสมยงางทัิกิตายวะอปอะปราชิตะสังคันติอตโขวปราเทวตาเข้าโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิตตะพิโวะสะมาทหังสุจิตตังอัตโนอุชุก,กะมะการสุสารถีวะนิตานิขะหิตาวะอินทริยานิละกันติปันติตาติ อัคโขอปาราเท,ทวตาพระวโตสันติเกอีมังคาถังอภาสรีเชตวาคีเชตวาปาลีขังอินทขีลังโอหัดจะมะมีชาเตจรันติสุธาปิมะลาจากขุมาตาสุทันตาสูส,ส,สูนาคาติอัคโขอปาราเท,ทวตาพระวโตสันติเกอีมังคาถังอภาสีเยเกจิพุทธังสรณังขาตาเสนะเตขมิสันติอปายะภูมิปะหายะมนุสังเทหังเทวกาอย่างเปรปะ ลิปูเรศันติติอัคโขภะควาพิขุอมันเตสีเยปุเยนะพิขเวทะสัสุโลกัทาตูสุเทวตาสันนิปติตาหติตถาคตังทัศนายพิขุสังคัญจะเยปิเตพิขเวอหีสูงอาติตะมัทานังอารานโตสัมมาสัมพุทธเตยสัมภิภะควันตานังเอตะปะรามายวเทวตาสันนิปฏิตาอหีสูงเสยัดาปิไมห่งเอสารหิเยปิเตพิขเวพระวิสันติ อนาคตมัตทานังอราหันโตสัมาสมพุทาเตสัมปิพักควันตานังเอตปะระมาเยวะเทวตาสันิปฏิตาพระวิสันติเตยยะทาปิไมหังเอตารหิอจิกิษามิพิขเวเทวกายานางนามานิกิตยิสามิพิขเวเทวกายานางนามานิเทสิสามิพิขเวเทวกายานางนามานิตังสุนาถาสาธุการมาราสิกโรธาภาสิสามิติเอวัมพันเตติโขเตพิกูขพระควาโตปัจจโสสุงพักควาเอตตะโวจะ ิโลกนมนุษย์กัสามิยัตถภุมมาตัทธิตาเยส,สตาคิริขพพลังหิตตาสมาหิตาปูถูสีหาวัสลีนาโลมะหังสาพิสัมพุนโอทาตามะณะสาสุธาวิปัสสนมะนาวิลาปิญโยปจสเยตยัตวาวเนกปิละวัทเวตโต,าตาอมันตยิสัาสาวเกสาสเสนระเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถาพิขาวโวเตจาอาตตปะมะกรุงสุตวาพุทธศสสาสนางังเตสัมปาตุระหุยา,ายานังอมนุษานสาณะทัศสนัง อปเพเกสตมัตถคุงสหัสสังอัฏฐสัตตรีสตังเอกสหัสสานังอมนุษสานะมัตถสุงอปเพเกนันตมัตถคุงทิสาสภาพุตตาอหุงตันจะสพังอภิญญายะวะวะกิตวานะจักุมาตโตอมันตยิสัทธาสาวเกสสเนรเตเทวกายาภิกตันตาเตวิชานาถาภิกขโเยโหังกิตยิสามิขิราหิอนุปปัสโซสัตสหัสสวาญขาคุมมากะปละวัตวาอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโต ยัสสจิโนโมธรรมานาภิกามุงิุณังสัมมิติงวะนางสหัสสาหิมะวตายะขานานัตตะวานิโนอิติมันโตชุติมันโตวันวันโตยัสสจิโนโมธรรมานาภิกามุงิุณังสัมมิติงวะนางสาตาคิราติสาหัสสายะขานานัตตะวานิโนอิติมันโตชุติมันโตวันวันโตยัสสจิโนโมธรรมานาภิกามุงิุณังสัมมิติงวะนางอิเจเตโสระสะาหัสสายะขานานัตตะวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันวันโตยัสสจินโอมโมธรรมานาภิกษุณังสมิติงวะนาง เภสัมิตาปัญจสตายักานานัตตะวันิโนอิติมันโตจิติมันโตวันนวันโตยักษติโนโมทมานาพิกามุงพิกุลังสมิติงวังกุมพิโรราชะขหิโกเวปุลรสานิเวทนังอินโยนังสัตะสหัสสังยักษานังปะยิรุปาสติกุมพิโรราชะขหิโกโสปาคะสมิติงวังกุุริมันจะทิสังราชาทะราโทปสาสติ คันทัพานังอธิปติมหาราชายัสสิโสตุตาปิตัสสะพระโหอินทนามามหาพลายอิทิมันโตชิติมันโตวันวันโตยัสสิโนโมธมานาพิการมุงพิคุณนังสมิติงว่านังขณินันจ่ทิสังราชาวิรุโหตัป่าสาสติภูมิพานทานังอธิปติมหาราชายัสสิโสตุตาปิตัสสะพระโหอินทนามามหาพลายอิทิมันโตชิติมันโตวันวันโตยัสสิโนโมธมานาพิการมุงพิคุณนังสมิติงว่านังปชิมันจะทิสังราชา วิรูประโคปะซาสตินาคานังธิปติมหาราชายะสัสิโสปุตตาปีตัสสาพะหอินิทนามาะมหพาพรา อิทิมันโตชุติมันโตวันวันโตยัสสสิโนโมธมานาภิกกรมมุงภิกุนังสมิติงวนังอุตรันจะทิสังราชากุเวโรตัปะสาสติยักขานางอนิปติมหาราชายัสสสิโซภุตาปีตัสสาพระหอินทนามามะหัปลาอินทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสสสิโนโมธมานาภิกกมมุงภิกุนังสมิติงวนังบุริมาติสังทัตตารโททักินีนะวิโรหโกปชิเมนะวิโรปะโกกุเวโรอุตรังทิสังจัตตาโรเตมหาราชาสมันตาจตตุโรทิสา ทัตธรมานาอัททังส่วัณีกับปิลาวัตเวเตสังมายาวิโนทาสาอาคูวัญจนิกาสทามายากุเตนทุเวเตนทุวิภูจะวิภูตโตสหจันทนโนกามาเสโทจะกินุคันทนิคันทูจะปนาโทโอปะมัญโยจะเทว,วสูตโตจะมาตาลิจิตเสโนจะกันทัพโพนโลราชาชนโนสโพอาคูปัญจะสิโคเจวะติมพะรูสุริยะวัชสา เอเตจันเยจราชาโนคันทภาสหราชุพิโมธมานาภิกามมุงพิกุลังสมิติงวังอถาคูนาสภานาคาเวสาลาสหตัชกากรรพลัสตราอาคูปายาคาสหาติพิยามุนาทตราถาจาอาคูยาคาญาสิโนเหราวโนมหานาโคโสปาคะสมิติงวังเยนาคาราเชสหสาหรันติทิพาธิชาปกคีวิสุทธจักคูเวหายาสาเตวณมัทตปตากินตราสุปันา อิติเตสนามังอภยันตธานาคราชานมาสีสุปันโตเขมามากัสีพุทโธสันหาหิวาจาหิอุปวะหายันตานาคาสุปันนาสารณะมังสุพุทธังชิตาวชิดะหาเทนะสมุทังอสุราสิตาปาตโรวาสวัตเสตยิขิมันโตยัสสสิโนกาลากัญชามหาพิสมาอสุราเทคาทานะเวคาสาเวปจิติสุจิติจะปะหาราโทนโมจีสหสตัญจะพาริปุตานังสะเพเวโรจนามกา สันในหิตวาพระลิงเสนังราหูพัทธมุปาขมุงสมาโยธานิพัทธเตภพิภุนังสมิติงวะนังอาโปจะเทวาปัทวีจะเตโชวาโยตาถาขมุงวรุณาวารุณาเทวสโสโมจะยะสสะสหาะสาสาิีาการุณากายิกาอากูเทวายะสส,สิโนสสิตาตถากายา ตะเพนะนัตตะวานิโนธิมันโตชุดิมันโตวันวันโตสัสสินโนโมทมานาพิกามุงพิคุลังสมิติงว่านังเวนทูจะเทวาสังรีจาสมาจะทุเวยมาจันทัสูปานิสาเทวาจันทมาคูปุรักิตาสุริยตสูปานิสาเทวาสุริยะมาคูปุรักิตากขตานิปุรักิตาวาอาคูมันทวะลาหังกัสูนางวาสโวเสโถจัโกปาคะปุรินทโทเสเตทีสันากายา แตเพนานาตะวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสสิโนโมธรมานาพิกกมมุงพิฆูทังสมิติงว่านังอาถาคูสหามูเทวาชละมัคคิสิขาริวะอริตกาจะรโรชาจาอุมาปุพะนิอาสิโนวรุณาสหธรรมาจะอจุตาจะอเนชกาสุเลยะรุจิราอาคูอาคูวาสาวะเนสิโนเสตเตทาสัตหกายา เพนนาณตาวันิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตทศสิโนโมธมานาพิกามุงพิกูนางสมิติงโคนางธมานามหาสมานามนุษย์สามมนุษย์สุดตมาสิธาปทูสิกาอาคูอาคูมโนปทูสิกาปทาคูหารโยเทวาเยจโลหิตะวาสิโนปารคามหาปารคาอาคูเทวายาสิโนทศิจทศตากายา สัพเพนานะตะวนิโนอิทิมันโตชิติมันโตวนวันโตยัสสสินโนโมธรมานาพิการมุงพิคุณังสมิติกวนังสุกากรุมมหาอรุณาอาคูเวคนัสาสหโอทาไตะไคยหาปโมคาอาคูเทวาวิจักขนาสทธามตาหาราคาชามิสกาจายัสสสิโนทนายังอาคาปะชุโนโยทิสาอภิวัตสติเปเตเตทัตถากายาสัพเพนานตะวนิโนอิทิมันโตชิติมันโตวนวันโตยัสสสินโนโมธรมานาพิการมุงพิคุณังสมิติงวนัง เอริยาตุสตายามากันตกาจะยะสัสสิโนสามพิตะการามาเสถาโชตินามาจะอาสวานิมานะไรติโนอาคูตัถาคูปะรินิมิตาทศเสจสัตถากายาสเพนานาต่าวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยะสัสสิโนโมธมานาภิกขมุงภิกขุนางสมิติงวานังสาธเตเตเชวะนิกายาสเพนานาต่าวานิโนนามันวะเยนะอาคันจุงเยจันเย สทิสาสห์ปวุทธชาติมัค <So>, คีร <so> ังโอคะตินะมะนาสวัง so ทักเขโมฆะตรังนาคังฉันทังวอสิตาติตังสุพัมมาประมโตจะปุตตาอิทิมาโตสหะฉันนังกุมารโอติโสจะโสปาคะสมิติงวังสหัสพมมโลกานังมหพัมมาพัติพิตินทติอุปปันโนชุติมาโตพิสมาากโยยัสสิโสทศิธาอิสราอาคูปเจกะวะสวาติโน เตสันจะมัชชะโตอาคาหาริโตปริวาริโตเตจะสัพเพอภิกันเตสินเทเทเวสพพมเกมาระเสนาพิกามิปันจะกันหัจะมันทียังเอถาคันหะถะพันทถาราเคนะพันทะมัถโวสมันตาปริวาเรถมาโวมุจิถาโกจินังอิติตถามหาเสโนกันหาเสนังอเปสัยปานินาตละมหัจจะสรังกตวานะเพระวังยาถาปะ ปาวุสโกเมโคธนาันโตวสวิชุกโกตตะทาโศปัจจุทาวติสังกุโทอัสยังวสีนันจะสัพพังอภิญายะวาวาคิตวานาจักุมาะโตอมันตายิสัทธาถาวเกสาสเนรเตมาราชีนาภิกันตาเตวิชานาถาภิกขโวเตจอาตับปะมะกรุงสุตวาพุทธศาสนังวิตาราเขหีปกามุง เนสังโลมัมปีอินชยุงสาเพวิชิตาสังคามาพยาตีตายาศสิโนโมทันติสหผู้เตหิสาวกาเตชันสุตาติบทสวดจุลชัยยปกรณ์นโมเมพุทธเตชัสารัตนาตยะธรรมิกาเตชาประสิทธิประสีเทวานารายปราเมสุราสิทธิพมาจะอินทาจะจตุโลกาคัมภีรคากาสมุทาภูตุงคังคาจะสัพมาชยยประสิทธิพระวันตุเต ชยยะชยยะธรณีธรณีอุตตติอุตตตินาทินาทีชยยะชยะพระคนพะตนนั้นนิสัยนิรัยสายศีลเมรุราชาพลนรชีชยยะชยยะคำพีระสมพีนาเคนธนาคีปีสาเจพุตกาลีชยยะชยยะทุนนิมิตาโรคีชยยะชยยะสิงคีสุธาทานมุขชาชยยะชยยะวรุณามุขสาตาชยยะชยยะจำปาทินาคกุลคันทกชยยะชยยะ ขจฉนนัตโรงสุกราผู้ชงสีหะพยาคตีปาเฉยเฉยเฉยวรุณะมุขยาตาชิตาชิตาเสนารีปุณะสุทินอรดีเฉยเฉยเฉสุขาสุขาชีวีเฉยเฉยเฉธรณีเตเรสธาสุชัยยะเฉยเฉยเฉธรณีสารตินธาเฉยเฉยเฉมังกราดัจยาพระโอเคเฉยเฉยเฉยวรุณายกเขเฉยเฉยเฉยรักษาสุรภูชเตชาเฉยเฉยเฉ พเมนทคนาเฉยยเฉยราชาธิราชใช้เฉยยเฉยปทวิงสะพังเฉยยเฉยอรหันตาปเจกพุทธสาวังเฉยยเฉยมเหสุโรหโรหรินเทวาเฉยยเฉยพัมมาสุรโคเฉยยเฉยนาโควิรุหโควิรุปโคจันทิมาลาวิอินโทจะเวนะเตโยจะกุเวโรวารุณปิจะอคิวายโยปะจุนโหจะกุมาโรทัตตาราโกอัฐาระสะ มหาเทวาสิทธิตาปะสะอาทโยอิสิโนสาวกาจัพาชยะรามโมพระวันตุเตชยะธรรมโมจะสังโฆจะทัสปาโลจะชยะกังเอเีนะชยะเตเชนะชยะโสธีพระวันตุเตเอเตนะพุทธเตเชนะหุนตุเตชยะมังคะระชยาปีพุทธศตสิริมาตยอยมรสดจะปะพิวันโดปราชโยโคสยามโพธิมันเตปโมทิตาชยะตถาพมคณามหิสิโน ชายปีพุทธศักริปโตยังมรัสัะจับปะปีมโตปราชโยอุโคสยามโพธิมันเตปโมทิตาเชยะตถาอินทะขนามาหิสินโนชายปีพุทธศักริปโตยังมรัสัะจับปะปีมโตปราชโยอุโคสยามโพธิมันเตปโมทิตาเชยะตถาเทวคณามหิสีโนชัยยปีพุทธศักริพตอยังมรัสสะจับปะปมัโตปราชโยอุโคสยามโพธิมันเตปโมทิตาชยะตถาสุปันทะคณามหิสีโนชัยยปีพุทธศักริพตอยังมรัสสะจับปะปมัโตปราชโย โอโคสยามโพธิมันเตปโมทิตาชยตถานาคขนามหิสิโลชยปีพุทธศา์สิริมาโตเอียงมรัสสัจปาปิมโตปราชโยโอโคสยามโพธิมันเตปโมทิตาชยะตถานาสัพพมคนามหิสิโนเชยันโตโพธิยามูเลสกยานังนันทิวัตโนเอวังตะวังวชิโยโหหิชยันสุชยมังคะเลปราชิตบาลังเกสีเสปัตวีโปคะเล อภิเสยเกสาปะพุทธานังอาคัพปะโตปโมทติสุนากตังสุมังคลังสุปปาทังสุหุติตังสุกโนสบูตโตจตุจิตังพมมจริสุปทักขิณังกายกรรมวาจากรรมปทักขิังปทักขิังมโนกรรมปนิิเตปทักขิาปทักขิานิกัตตวนะลภันตะเตปทักขิณีเตอัตถัสุกิตาวิรุณหพุทธศาสนโรคาสุกิตาโหตะสหสัพหิยติิ ทุนันตุโพลโตเยเทวะปสมินฐานิอธิคตาทีคายุกาสธาโหตุสุกิตาโหตุสัพคะลักขันตุสัพสัตตานังลักขันตุตุขิณสาสนังยากาจิพัฒนาเตสังสัเพ,พปุเรนตุมโนรัฐายุตตะกาลีภวสตุวัตสังวัตสาวราหักาโรคาจุปัถวาเตสังนิวาเรนตุจัดสัพพทาิกายาสุขังคิตาสุขังอรหันตุยถารักังบทสวดธรรมนิยามตังนิยามสุตตัง เอวามสตังเอกังสัมมยังพักวิสาวัตที่ยังวิหะรติเชตวเนอนากะปินที่กัดสะอารามีตัดพระโขพควะพิขูอามันเตสิพิขโวติพระทันเตติเตพิขูพ,พขวควะโตประจัตโสสูงพควาเอตตะโวุจัอุปาทวาพิขวตถาคตานังอนุปาทวาตถาคตานังทิตาวะสาธาตุธรรมทิตาธรรมนิยามตาสะเพสังขละอน,นิจจติตัง สถาคโตอภิสัมพุชติอภิสัมมติอภิสัมพุชิตวะอภิสัมมีตวะอจิคติเทเสติปัญญาเปติปัญหาเปติวิวารติวิภัชติอุตานิกรติสเพสังขาราอนิจติอุปาทวาวะพิฆเวตถาคตานังอนุปาทวาตถาคตานังทิตาวะสาธาตุธรรมะติตาธรรมนิยามตาสเพสังขาราทุกขติตังตถาคโตอภิสัมพุชิติอภิสัมมติอภิสัมพุชิตวะอภิสัมมตวะ อจิกติเทเสติปัญญาเปติปัจัปเปติวิวรติวิภัสสติอุตานิกรโรติสัพเพสังขาราตุคติอุปาทาวาพิขเวตถาคตังอนุปปาทาวาตถาคตานังทิตาวะสาธาตุธรรมะทิตาธรรมะนิยมตัสสพเพธรรมะอนันตติตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสัมเมติอภิสัมพุชตวาอภิสัมเมตวาอจิคติเทเสติปัญญาเปติปัจจัปเปติวิวรติวิภัสสติอุตานิกรโรติสัพเพธรรมะอนันตติอิทัมโวจะะวาตมน ตพิขูพระกโตภาษีตังอภินันตุนติบุตรสวดพัดทีการัตคาถาไปอติตังนานวาคะเมยยะนปติกังเขอนาคตังบุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ลงไปแล้วด้วยอะไรและไม่พึงพรล่งถึงสิ่งที่ยังมาไม่ถึงแตะท้าตีตัมปะหีนันตังอปัตตันจะอนาคาตังสิ่งเป็นอดีตก็ลาไปแล้วสิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มาปัจจุบันนันจะโยทำมังตะทะตถาวิปัสสติอสังหิรังอสังกุปังตังวิทามนุครูหเย ผู้ใดเห็นทาอันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นนั้นอย่างแจ่มแจ้งไม่งอนเงีง้ยคอนแคนเพราคนพอกพูนอาการเช่นนั้นว่อ,อเชวะกิจจะมาตับปังโกชัญญามรณนังโเวความเพียรเป็นกิจที่ต้องทาในวันนี้ใครจะรู้ความตายไหมพรุ่งนี้ณนะหิโนสังฆารันตีะมหาเสน,นีกมัจจุนาเพราะการผัดเพี้ยนต่อมัจจุราชซึ่งมีเสนามากย่อมไม่มีสําหรับเราเอวังวิหาริมาตาปิงอโหารัตมะตันทิตังตังเวพัตเทกรัตโตติ ันโตอจิคเตมุนีมุนีผู้สงบย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้นไม่เกียรขคันทั้งกลางวันกลางคืนว่าผู้เป็นอยู่แม้เพียงนาตีเดียวก็น่าชมบทสวดธรรมะสังเวคปัญจเวคขณะแปลสเพสังคาราอานิจจาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปม,มาทำนาม,มาทำทั้งหมด้นสิ้นมันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไปสเพสังคาราทุกขา สังขารคือร่างกายจิตใจแล,ล้วรู้มาทํานามมาทําทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นทุกข์ทนยากเพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไปสัพเพธรรมมาอนันตาสิ่งทั้งหลายทั้งปวง,งทั้งที่เป็นสังขารและไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ควรถือว่าเราว่าของเราว่าตัวว่าตนของเราทุกวังชีวิตต่างชีวิตมันของมันยั่งยืนทุกวังมรณะนั่งความตายเป็นของยั่งยืนอวสังมายามาริตาพังอันเราจะพึงตายเป็นแท้มรณะปริโยศานังเมชีวิตต่างชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบ ชีวิตตังเมอนียตังชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยงมรณะเมนียะตังความลายเป็นความตายของเราเป็นของเที่ยงวตะควรที่จะสังเวชอายังกโยอจิรังร่างกายนี้ม่ได้ตั้งอยู่นะอเปตะวิญญาโนขันติสัจจวิญญาณชนโทอันเข้าที่เสร็จแล้วอธิเศสติจารนนพัตตวิงซึ่งแผ่นดินกลิงกาลังอีวะประดุดดังว่าท่อนไม้และท่อนฟืนนีรัถังหาประโยชน์ไม่ได้อเนจาวัตสังคาราสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหรออุปาทวะยะธรรมมีนมีความเกิดขึ้นแล้วมีความส่วนเป็นธรรมดา อุปชิตตาวานันิรุจันติการเกิดขึ้นแล้วยอ่อมดับไปตีสังวุปสมโมสุโข,ขความเข้าไปสงบระง,งับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่งสเปสตามารันติจะสารทัง้งหลายทั้งปวงกำลังตายอยู่อลิงสุจะมาริสเลที่ตายแล้วแล้วกำลังจะตายแต่เทวหังมาริสามิเราก็จะตายอย่างนั้นเหมือนกันนัตทิเมเอจะสร้างสยโยความสงสัยในความตาย,ยานี้ย่อมไม่มีแกเราเลยบทสวดเมตาย,ย,างยางังกิจิยังกิจิสุกลังกามังสพัพเพหิพระเตหิกระตังปุญยังโนอนุโมทันตุสุนันตุโพนโตเยเทวะอัฌมิงฐานิอธคคตาาาียุก สตาหโหตุสุกิตาโหตุทุขาปมุันตุมาตาปิตาสุกิตาโหตุทุขาปมุันตุสัเพยติการสุกิตาโหตุทุขาปมุันตุสัเพอียติการสุกิตาโหตุทุขาปมุันตุสัเพปิสาสัเพยะขาสัเพปตาสุกิตาโหตุทุขาปมุันตุสัเพอาจารยยุปัชายสุกิตาโหตุทุขาปมุันตุสัเพนักตาสุกิตาโหตุทุขาปมุันตุสัเพเทวาสุกิตาโหตุทุขาปมุันตุสัเพสามตินางสัมมิตันตูบูชาหลวงปู่ทวด นโมโพธิสัตโตคันติมายะอิติภาวนโมโพธิสัตโตคันติมายะอิติพาวนโมโพธิสัตโตคันติมายะอิติภาวาปฏิทานคาถายาเทวตาสันติวิหารวาสินีถูเปคาเลโพธิคาเลตะาิงต่าิงตาธรรมามะธานีนะพวันตุปูชิตาโสติงกะโรนเตทะวิหารมันทะเลเทราจะมัชานวกาจะพิคโวสารามิกาทะนปาตีิอุปาสกาคามาจะเทสานิขมาจะอิสระ สัปปาะภูตาสุขิตาพระวันตุเตชลาผู้ชาเยปีจะอันทะสัมภวะสังเสทชาตาจะอะทะโวปปาติกานิยานิกรรมกังธรรมะวรังปฏิจเตถะเพปิทุกขะสะโกรนตุสังขยังถาตุจิรังสตังธรรมโมธรรมัตราจัปุคระสังโคโหตุสามมาโควะอัฏายะจะหิตายะจะอามหรักตุสัตธรรมโมสัเพปีธรรมะชาริโนวุติงสัมปาปุเดียบะทเมีอริย ปะเวทิเตปาสันนาโหตุสเพติปานิโนพุทธศาสนิสามมาทารังปะเวสันโตกาเลเตวูปะว,ปะว,ปะวัสสตุวุธิภาวายะสัตตานังสม,มิทงังเนตุเมตานิมาตาปิตาจะอันตะชังนิจังรักันติปุตตกังเอวังธรรมเมนะราชาโนประชังรักขันตุสัพพา เทวตาอุโยชนะคาถาทุกขปตาจจนิทุกขพยาปตาจจนิพยาโสกาปตาจนิโสกาโหตุสัเพปิปานิโนเอตาวตาจะอมิหิสัมปตังปุญญาสัมปทังสัเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปัสิทิยาทานังททันตุสัตถายาสีลังละคันตุสัปทาภาวนาพิรตาโหตุคัจฉันตุเทวตาคาถาสุมังคลคาถาโหตุสัพพังสุมังคลังละคันตุสัพเทวตาสัพพุทานุภาเวนะโสที่โหตุนิรันตรัง หนตุสัพพ you ังสุมังคารังรักขันต sure> ุสัพเทวตาสัพพะธรรมานุภาเวนะสวดีหนตุนิรันตรังหนตุสัพพังสุมังคารังรักขันตุสัพเทวตาสัพพะสังฆานุภาเวนะสวดีหนตุนิรันตรังสัพเทพุทธาภลาปตตาปเจกันัญจะยังพลังอรันตันนันจะเตเจนลักลางพันธามิสัพพโสสัพเทพุทธาภลาปตตาปเจกันัญจะยังพลังอรันตันนันจะเตเจนลักลางพันธามิสัพพโสสัพเทพุทธาภลาปตตาปเจกันัญจะยังพลังอรันตันนันจะเตเจนลักลางพันธามิสัพพโส สัพเพุทธาภารปตปจิกันนันะยังพลังอันตานันจะติชนนักของบุญรมมิสับสนสัพเพุทธาภาปตปจกันนันยังพลังอันตานันจะติเชนนักของบุรมมิสัพสุสัพเพุทธาภารปตปจีกันนันจะยังพลังอลันตานะันจิติเชนนนักของบุรรมมิสัพสนสัพเพุทธาภารปตปจกันนันะยังพลังอันตานันจะติชนนักของบุรมิสัพสนสัพเพุทธาภารปตปจิกันนันะยังพลังอันตานั้นจิตเนนักลของบรมมิสัสนสัพพูธ ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสาทยายพระพุทธมนต์นี้ข้าพเจ้าขอน้อมกล้าอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลเดชสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงผู้สเสด็จสูส่สวรรค์ารยขออนิสงส์แห่งบุญกุศลนี้จงเป็นสัพพะศริรมงคลแก่ข้าพเจ้าให้แข้วค่าปลอดภัยจากทุกโศกโรคภยัยอันตรายทั้งปวงให้มีแหล่งรายได้อันสุจริตนั่งคงเป็นสัมมาอาชีพอันชอบธรมคำว่าไม่มีอดอยากยากจนขออย่าได้มีแก่รข้าพเจ้า ขอให้ข้าพเจ้ามีสมาธิสิทธิทั้งมั่นในพระธรรมคำสอนแห่งองค์สมเด็จพ,พระสัมมาสัมพุทธเจ้าดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลนะอีกทั้งขอเทพเทวดาทั้งหลายผู้ได้อนุโมทนานสาธุการในการในบุญกุศลนี้โปรดประสิทธิประสาทพรน,น้อมส่งอนุภาพแห่งมงคลไปสู่วัตถุม,มงคลพระปิตายอดเศรีฐีทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาวรวมถึงวัตถุม,มงคลทั้งปวงที่สามสิ่งอํานวยได้จัดสร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยพุพทววาาพธานุภาพเทวนุภาพและลิทานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์อํานวยผลให้เป็น สิริมงคลเก่บผู้ครอบครองและบูชาทุกประการเทิด